เมื่อคุณเห็นใบมีดที่คดเคี้ยวเป็นคลื่น คุณอาจคิดว่ามันถูกสร้างขึ้นเพื่อความสวยงาม แต่สำหรับดาบคาลิสแห่งฟิลิปปินส์ ทุกความโค้งมีจุดประสงค์ที่อันตรายถึงชีวิต คาลิสคือดาบสองคมของนักรบชาวโมโรทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์ และเป็นหัวใจของศิลปะการต่อสู้ Eskrima แม้จะดูคล้ายกริช แต่คาลิสคือดาบต่อสู้เต็มรูปแบบ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดในการรบระยะประชิด และใบมีดที่เป็นคลื่นดีกว่าใบมีดตรงอย่างไร คำตอบคือการฉีกขาด ขณะที่ใบมีดตรงจะตัดผ่าน ใบมีดที่เป็นคลื่นจะทำหน้าที่เหมือนใบเลื่อย มันจะกัดและฉีกเนื้อเยื่อของเป้าหมายไปพร้อมกัน ทำให้เกิดบาดแผลที่กว้าง ลึกและรุนแรงกว่าดาบปกติหลายเท่า ไม่เพียงเท่านั้น ส่วนโค้งเว้าของใบมีดยังช่วยในการดักจับดาบของคู่ต่อสู้ ในจังหวะที่ปะทะกัน มันสามารถใช้บิด ควบคุม และปลดอาวุธของศัตรูได้ในพริบตา เปลี่ยนเกมรับเป็นการรุกที่คาดไม่ถึง The HistoryMyth ดาบคาเลียสคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของรูปทรงที่มาจากฟังก์ชัน มันไม่ใช่แค่งานศิลปะ แต่มันคือผลลัพธ์ของภูมิปัญญาการต่อสู้ที่สั่งสมมานับร้อยปี ที่ยังถูกสืบทอดในศิลปะการต่อสู้ของฟิลิปปินส์มาจนถึงทุกวันนี้